อิมพีเรียลสำโรงไม่นึกว่าจะมีตลาดเยอะขนาดนี้ นี่มีตลาดตั้งขายแบบอย่างนี้และของสดผัก โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยอาหารก็มี เรียกว่าตลาดละลายซับก็ได้ เพราะมันถูกจนอดใจไม่ไหวอยู่อย่างกล้วยสิครับหวีละ 10 บาทในห้าง 60 เลยนะ และเครื่องครัวเครื่องใช้มีครบจบที่เดียว ผมก็ซื้อมาเต็มมือเลย ไปดูกันว่าแต่ละตลาดขายอะไรบ้าง Let's go จากอิมพีเรียลสำโรงนะฮะ เราก็เดินมาทางนี้เป็นตลาดสำโรงเซ็นเตอร์ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยเดินเข้ามาข้างในครับผม ก็มีร้านรวงสองข้างถนนนะ แต่รถก็วิ่งอยู่ เดินเดินระวังหน่อย มีของกินนะหอมมากเลย ชาบงชาบู โรตี อันนี้อะไรอ่ะ ผัดไทยแน่เลยอ่ะ คุงคังคุงคังอย่างเงี้ยมียำในร้านข้าวแกงเนาะ หรือมีกับข้าวด้วย จากข้างนอกข้างในก็เป็นขายของเยอะแยะแล้วผม เนี่ยมีของขายทุกอย่างเลยอ่ะ ในนี้คือเป็นแบบตลาดเนาะ เออ มีเสื้อผ้าด้วย มันคล้ายคลองถมเนาะ ผสมโรงเกลือเสื้อผ้าเนี่ย มือสองมือหนึ่งไม่แพงนะ มีของขายเยอะเลย ถ้วยชามก็มี ถ้วยชามอะไรเนี่ยเยอะแยะแก้วเกิล เนี่ยทำนมถ้วยใครทำนมถ้วยนี่ทำนมถ้วย เตาห้างโล่เครื่องครัวเยอะเลยเนี่ยตลาดสำโรงมาร์เก็ตซึ่งเดินออกมาข้างหลังก็จะเป็นลานจอดรถนะ ใครมีรถอะไรก็มา จอดข้างหลังเนี่ยที่จอดรถเยอะเลย ตรงนู้นก็ตลาดใหม่สำโรงด้วย อยู่ติดอิมพีเรียลเบอร์เห็นปะเห็นปะ เนี่ย สำโรงมาร์เก็ต ตรงนี้ก็มีตลาดใหม่สำโรงด้วยไปดูที่มีอะไรบ้างเฮ้ยผักผลไม้เยอะเลยอะ ดูสิ นี่คือตลาดใหม่สำโรงนะ ข้าวทรงข้าวสาร โอ้คนเยอะมาก โอ้คนเยอะจริงๆอยู่ข้างสำโรงมาร์เก็ตนี่แหละ ของเยอะมาก มีทั้งกับข้าวของแห้งของเนี่ยเยอะเลยอะ นี่ซื้อไปทำก็ได้ เนี่ย โอ้ยมันอลังการจริงๆเยอะแยะรีบถ่ายก่อนแบตจะหมดผักเผือกก็มีโอ้ยของไปทำเองก็ได้ขนมครกหอมๆขนมเทียนกล้วยทอดหลวขนมหวานสดๆไก่สด สดๆเยอะแยะเลยอะ ของสด หมูปลาปลาปลา โอ้ว้าวใครชอบทำกับข้าวมาเลย ข้างอิมพีเรียลสำโรงก็มีก็ตลาดเยอะจริงอันนี้ก็ตลาด กลางสำโรงตามจอดล็อกล้อไปดูซิมีอะไรอ๋อมีผัก เฮ้ยถูกๆ2 กรัมโอ้คล้ายๆตลาดบางกะปินะนี่ของเยอะแยะเลยครับผม ของไม่แพง ว้าว ใครจะซื้อผักถูกๆเข้ามาเลยนะตลาดกลางสำโรง เฮ้ยกล้วยหวีละ10 บาทเองเหรอหวี20 ของไม่แพงไงของเยอะเลยว้าวว้าว ของไม่แพงจริงๆครับผมนี่กล้วย10 บาทอ่ะมึง10 บาทอ่ะ10 บาทเนี่ยในห้าง60อ่ะ ซื้อไปขายดีไหมแต่ว่าแต่นี้ก็ผลไม้ก็ถูกเนาะข้าวโพดก็ ฝรั่งแน่บอน มะพร้าว กล้วยถูกสุดเลยนะครับอยู่ใกล้กับนี่เลยเนี่ย ลานจอดรถอิมพีเรียลเวิลด์เลยออกมาทางนี้ก็ได้ที่สำคัญตรงนี้ก็เป็นคิวรถสำโรงพระประแดงด้วย เนี่ย ตลาดค้าส่งสำโรง เดินมาฝั่งนี้นะผมก็มีตลาดอีกนะผม เรียกว่าสำโรงนี้ตลาดเยอะจริงๆนี่3 ตลาดแล้วเนี่ยไอ้นี่ข้างในก็เป็นตลาดขาย ผลไม้นะผมเนี่ยลูกเนียงลูกเนียง อันนี้คือลูกเนียงนะครับลูกเนียงธรรมดาแล้วลูกเนียงพ่อเพาะ แล้วก็ผักดอกไม้หมูปลา เยอะแฮะ เนี่ย นี่คือตลาดตรงข้ามอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะ ดูสิ ก็มีตลาดเยอะจริงๆเนี่ย มีของขายเยอะแยะเลยครับผม เรียกว่ามาอิมพีเรียลเวิลด์ใครที่ชอบเดินตลาดก็มาเลยนะมีหลากหลายเลยฝั่งนู้นก็3 ตลาดแล้วนะ ฝั่งนี้อีกตลาด4 ตลาด โอ้ my god เศรษฐกิจ เฟื่องฟูนะผม อยู่ย้อนหลังได้นะมีตลาดอะไรบ้าง เนี่ยอันนี้พามาชมอีกตลาดนี้แบตจะหมดแล้วนะเอาเท่าที่ถ่ายได้นะ แบตหมดละ จบละพอละ มานะตลาดสำโรง ไปละแค่นี้ละบ๊ายบาย มีอะไรบ้างก็มาดูกันเองไปละ ซึ่งตลาดที่นี่มาไม่ยากนะครับมาด้วยรถไฟฟ้า BTS นะครับสายสีเขียวสถานีสำโรงหรือมารถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีสำโรงแล้วเดินมานิดเดียวนะครับก็ถึง Imperial World สำโรงนะครับ ซึ่งตลาดก็อยู่ใกล้ Imperial World สำโรงนะครับมาช้อปปิ้งกันได้นะครับผม